สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ID แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ID
หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ
ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
สวัสดีครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกมเปิดใหม่ ที่กำลังจะเปิดให้เล่นใน Store ไทยนะครับผมเร็วๆนี้เนาะเกมที่มีชื่อว่า Realm of Pixel Idle RPG เล่นได้ทั้ง 2 ระบบนะครับทั้ง iOS และ Android นะครับผมแล้วก็ตัวเกมมีภาษาไทยนะ ซึ่งจะเปิดให้เล่นใน Store ไทยเป็นเซิร์ฟ SEA นะครับผมณตอนนี้ก็เปิด Official นะครับผมเป็น เพจ FB เนาะแล้วก็เว็บไซต์อย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมนะ แล้วก็จะมีให้เราลงทะเบียนล่วงหน้าเนาะ เดี๋ยวเรามาดู ในเพจของ FB นะครับ อันนี้ผมกดติดตามไว้แล้วนะครับผมนะ ตัวเพจก็สร้างนะครับผมตั้งแต่วันที่ 24 กันยายนเนาะ2568 เนาะตอนนี้ก็ณวันที่ผมอัดคลิปวันนี้ก็วันที่ 13 ตุลาคมนะครับผมนะ สำหรับเกม Realm of Pixel Idle RPG นะครับผม ตอนนี้ก็เปิดให้เล่นเนาะในโซนของอเมริกานะครับผมตอนนี้ก็สามารถเล่นได้นะ แต่เราต้องหาไฟล์ APK มาติดตั้งนะผมถ้าใครจะลองเล่นเนาะผมจะทิ้งเป็นไฟล์ APK นะครับผมเล่นได้เฉพาะAndroid เนาะแต่ iOS ผมไม่แน่ใจว่าต้อง ต่อ VPN นะครับของอเมริกาหรือเปล่านะครับผมนะ แล้วก็จะมีกิจกรรมนะครับผมของเซิร์ฟ SEA ของเราเนาะ เซิร์ฟ SEA ก็จะเป็นของไทย สิงคโปร์ เวียดนาม อินโดนีเซีย อะไรพวกนี้เนาะที่อยู่แถบ อาเซียนของเรานะครับผมนะ ที่กำลังจะเปิดให้เล่นนะครับผมเร็วๆนี้เนาะ แล้วก็มีกิจกรรมแจก 10,000 สุ่มฟรีนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปที่หน้าลงทะเบียนล่วงหน้ากันเลยครับ สำหรับลงทะเบียนล่วงหน้านะครับผมก็เปิดให้เราลงทะเบียนทั้ง Android และ iOS นะครับผมนะผ่านระบบ Google Play แล้วก็ App Store นะครับผมนะ รับสุ่มฟรี 10,000 ครั้งนะครับนี่ อย่าลืมมาลงทะเบียนไว้นะทุกคนนะล่วงหน้านะ จะได้ไม่พลาด 10,000 สุ่มนะครับทุกคนนะ ผมขออนุญาต ลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วกันนะครับ อันนี้ผมกดลงทะเบียนล่วงหน้าไว้แล้วเนาะ เกมมันก็จะเป็นภาพสไตล์พิกเซลนะทุกคนนี่เลยนะครับสไตล์พิกเซลเนาะแนว Idle RPG นะครับผมนะจัดทีมต่อสู้นะ บรรยากาศก็ประมาณนี้เนาะ ตัวละครก็ประมาณนี้เลยเนาะก็จะมีพวกสายแท้ง โจมตีกายภาพ โจมตีเวทสาย sup นะครับนะ มี Arena PVP เนาะ ก็จะมีการ วิวัฒนาการเนาะ อุปกรณ์อะไรต่างๆยานพาหนะเนาะ แล้วก็จะมีการลง dungeon Arena PVP นะครับตีบอสนะครับ จัดทีมผจญภัยนะครับตะลุยด่าน dungeon ประจำวันและพวกนี้เนาะ นะครับ แต่มันจะเป็น ทีมคล้ายๆแบบดราก้อนบอลเนาะนะครับเท่าที่ผมดู จากกราฟิกเนาะเห็นไหมครับลายเส้นแบบนี้นะผมดราก้อนบอลแน่นอนนะทุกคนนะอันนี้ก็อย่าลืมกดลงทะเบียนล่วงหน้าไว้นะ สำหรับใครที่ กำลังรอเล่นเกม Realm of Pixel Idle RPG นะครับผม จะเปิดให้เล่นใน เซิร์ฟ SEA นะครับผมมีภาษาไทย 100% แน่นอนนะครับผมนะ อย่าลืมลงทะเบียนล่วงหน้าไว้นะจะได้ไม่พลาด 10,000 สุ่มนะครับทุกคน แล้วก็อย่าลืมมากดติดตามนะครับผมเพจ FB เนาะของตัวเกมนะ แล้วก็จะมีเว็บไซต์การเติมเงินเนาะ เว็บไซต์ยังเป็นทางการของตัวเกมเลยนะครับทุกคนมีภาษาไทยนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับผม มีภาษาไทยแน่นอนนะครับ อันนี้จะเป็นเว็บไซต์เติมเงินนะทุกคนนะ นะครับแล้วก็มี Discord เนาะตรงนี้ก็กดเข้ากลุ่มได้นะทุกคนนะครับ ประมาณนี้ครับผมสำหรับข่าวสารของเกม Realm of Pixel Idle RPG นะครับผมจะเปิดให้เราเล่น เร็วๆนี้นะครับตัวเกมมีภาษาไทยครับเล่นได้ทั้ง iOS และ Android นะครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามทั้งเพจเกมแล้วก็เว็บไซต์แล้วก็ลงทะเบียนล่วงหน้าด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาด กิจกรรมรับสุ่มฟรี 10,000 ครั้งนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนะครับขอเล่นเกมอย่างสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ